ข้าวผัดไข่เหลืองทองปรุงแค่สามอย่างอร่อยไม่แพ้ใครแน่นอนไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยตามด้วยไข่สองใบผมจะตีไข่แดงกับไข่ขาวให้เข้ากันดีเลยนะครับเหมือนเราทำไข่เจียวแต่ถ้าใครไม่ชอบ
จุด
texture แบบนี้ก็สามารถตอกไข่ใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าการทำอาหารไม่มีถูกไม่มีผิดมีแต่ชอบกับไม่ชอบเท่านั้นแล้วการผัดข้าวก็มีหลากหลายวิธีอย่าเอาความชอบของตัวเองมาเป็นที่ตั้งใส่ไข่ไปแล้วตามด้วยข้าวเลยนะครับค่อยๆผัดไฟอ่อนๆให้ไข่เคลือบข้าวทุกเม็ดเราก็จะได้เม็ดข้าวที่เหลืองทองดูน่ารับประทานสุดๆแรกๆข้าวเราจะดูแฉะไม่ต้องตกใจไปนะครับค่อยๆผัดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไล่ความชื้นไปเรื่อยๆพอข้าวเราเริ่มร่วนดีแล้วเราก็ใช้ไฟแรงได้เลยปรุงรสแค่สามอย่างเกลือครึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาและผงชูรสอีกครึ่งช้อนชาเพิ่มสีสันด้วยแครอทฝอยเล็กน้อยถ้าใครไม่ทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะครับต้นหอมซอยเล็กน้อยตบท้ายด้วยพริกไทย